ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วครับ อากาศเย็นมากเลยนะช่วงนี้ครับ พอตกเย็นมาเนี่ยโอ้โหมีลมโชยมานะเย็นมาก
ไม่ไม้มาให้
เลยนะครับต้องก่อไฟผิงแบบนี้แหละครับ
ไปเอาใบไม้มาจากตรงก้นพอที่บ้านใบไม้
คนก็หนาวหมาก็หนาวนะหมามันก็หนาวเหมือนคนเนี่ยนะ ใช่ไหมม่อนหนาวไหม ฮะ <laughs>
ไอ้มอดลูกก็หนาว
นี่ครับ ตอนเย็นมาก็มานั่งผิงไฟกันอย่างเงี้ย
ทุกวันทุกคืนเนี่ย
ก่อไฟผิงกัน เพื่อบรรเทาความหนาวเย็นนะครับ ยิ่งถ้ามีลมพัดมาเอื่อยๆนะอย่างโอ้โหยิ่งเย็นเลย ตอนนี้ก็วันนี้วันที่12 ธันวาคมครับ2564ก็เรียกว่าเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วว่างั้นเถอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แถวภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
เดี๋ยวจะให้พอที่ปั๊มใบไม้
อากาศก็จะ
ตรงต้นไม้นู่นต้นไม้ใหญ่
หนาวเย็นเป็นพิเศษนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยา แม่ฮ่องสอนนะครับ
ในห้องสอน
จะหนาวเย็นเป็นพิเศษ แล้วก็ ทางภาคอีสานนะทางอีสานก็คงจะเป็นแถวสกลนคร
กรุงเทพหนาวอ่ะ
แถวจังหวัดเลย อะไรประมาณนี้ครับอากาศจะเย็นมากนะ